คนร้ายหลายคนนะฮะหวาดผวาเลยเมื่อเห็น ยักษ์ตัวใหญ่มหึมาเลยเดินรอบๆภายในบริเวณวัดสำมะโรง องค์ปู่เวสสุวรรณเนี่ยครับ พอตอนเช้า ท่านเจ้าอาวาสก็จะเอาสลักนะมาเสียบไว้ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับนิตยสารแม่นาคนะครับ YouTube Channel เมื่อวานนี้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรี ดินแดนแห่ง ขนมหวานนะครับ แต่เป็นสมัยก่อนนะ เพชรบุรีนี่ถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่ง M16 นะฮะ เยอะนะสมัยก่อนนักเลงของเพชรบุรีนี่ ระดับเจ้าพ่อนะฮะ ก็เราก็รู้จักนักการเมืองหลายคนนะฮะที่บางท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว คุ้นเคยนะฮะก็ไปกินไปนอนบ้านท่านนะครับบางทีเนี่ยเราก็โอเค ตอนนั้นทำหนังสือเกี่ยวกับเรียงเบอร์ หนีไม่พ้นหนังสือหวยเนี่ยนะฮะเรียงเบอร์ ก็มีโอกาสไป ขอโฆษณานักการเมืองคนหนึ่ง นักการเมืองคนนี้บอกเลยว่าโอกาสที่จะได้นี่ยากนะยากมาก แต่ด้วย คือการเขียนที่จะทำให้คนเชื่อเนี่ย สื่อเนี่ยมันมีอิทธิพลมากๆผมก็เขียนนะเขียนไปว่าจะทำอะไรให้กับแล้ว นักการเมืองคนนี้ก็ซื้อหนังสือ เยอะนะฮะตอนซื้อไปเป็นพันๆเล่มอะซื้อไปแจกนะไปแจก หนังสือที่ผมทำนั้นชื่อว่าเรียงเบอร์นะฮะ มันก็พลิกนะทำให้นักการเมืองคนนั้นชนะตัวเต็งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สื่อหลายสื่อก็เขียนประโคมว่าเป็นความฉลาดของ เจ้าพ่อเพชรบุรีที่ใช้สื่อ แนวเนี้ย แนวตลาดล่างเนี่ยคือหนังสือหวยเนี่ย มาเป็นฐานเสียงของตัวเองนะครับ ตอนไปเก็บเงิน เจ้าพ่อเพชรบุรี ไม่ให้เลยไม่ได้บาทเดียว เวรกรรม ทำงานฟรีคลิปนั้นนะฮะโอเค เมื่อวานนี้เดินทางไปเนี่ยก็ ปกติเนี่ยไอ้ถนนสายสองเนี่ย ตั้งใจว่าตอนแรกเนี่ยจะเลี่ยงไปทางเพชรบุรีเลี่ยงไปทางนครปฐมนะฮะผ่านราชบุรีนะครับ เพราะว่ามันมีจุดหนึ่งของ สายสองเนี่ย รถติดมากๆเลยนะเช็คกับน้องที่ทำจอสร้อยนะเขาจะบอกตลอดว่าพี่รถติดนะจุดที่พี่จะไปเนี่ยรถติดนะ เราก็ไม่ไปนะฮะถ้ารถติดเนี่ยเป็นคนไม่ชอบไปจริงๆคือเมื่อวานนี้ก็ภาวนาขอให้ อย่าเจอสภาพรถติดเลยไม่ชอบจริงๆนะครับ ก็เช็คไป น้องบอก ตอนนี้มันเบาบางพี่ ผมก็เดินทางไปนะฮะก็รับน้องๆไปเที่ยวกันเพชรบุรีเที่ยวชะอำนะฮะ เราก็เดินทางไปพอถึงจุดที่จุดตัดระหว่างไอ้ทางจะไปสมุทรสาครนะฮะกับไอ้สายสองเนี่ย รถติด เป็นครึ่งครึ่งกิโลอ่ะ โหแต่เมื่อวานเกิดเหตุอัศจรรย์เหลือเชื่อ ไม่มีคำว่าติดนะรถผ่านฉลุยเลยฮะแล้ววิ่งแบบสบายๆเลยนะ เหยียบไปได้เลยฮะ120นะครับ ก็ต้องพ้นตรงนั้นไปให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดขับกินลมเออระเหยลอยชายเดี๋ยวอะไรตกลงมาใส่รถแน่ๆก็ แป๊บเดียวก็พ้นไปสมุทรสาครนะฮะก็ ผ่านสมุทรสงคราม สมุทรสงครามนี่ที่ผ่านในอดีตเนี่ยเราจะเจออะไรฮะไอ้อะไรนะไอ้ลิ้นจี่ใช่ไหมครับ เจอเมื่อวานนี้เจอลิ้นจี่แต่ที่หายไป ก็คือสมุทรสาครมันจะมีปลาสลิดนะฮะ ปลาสลิดสมุทรสาครเนี่ยปลาตากแห้งผมไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะ แต่จะอร่อยเท่าสมุทรปราการบางบ่อเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เป็นอะไรที่แปลกนะปลาสลิดเนี่ยคือผมเป็นคนชอบกินปลาสลิดนะฮะ ทุกคนเนี่ย ทุกเจ้าเนี่ยตายบางบ่อหมดเลยนะครับ เข้าใจว่าอยู่ที่ดินมากกว่าในการที่จะเลี้ยงนะฮะเคยสัมภาษณ์ตอนนั้นทำหนังสือหลายอาชีพนะฮะก็ไปสัมภาษณ์คนที่เขาเลี้ยง ปลาสลิดนะครับ พอสัมภาษณ์เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จับปลาสลิดมาทอดให้เรากินนะครับ ไม่มีกับอื่นนะฮะเป็นปลาสลิดอย่างเดียว รสชาติอร่อยมากเลย ไม่รู้ว่าเกิดได้ยังไงนะครับเราก็โอเคขับรถผ่านไปไม่มีปลาสลิดถึงมีก็ไม่ซื้อเพราะว่าไม่อร่อยเท่าสมุทรสา ปักบางบ่อนะฮะ ขับรถไปปั๊บ นึกขึ้นมาได้ว่าบริเวณ สองข้างทางเนี่ย มันต้องมีอีกก็คือขนมจาก ขนมจากหลายคนคงสงสัยนะครับว่าขนมจากรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงทำไมชื่อขนมจาก มันห่อด้วยใบจากนะฮะข้างในเป็นข้าวเหนียวดำนะฮะข้าวเหนียวดำรสชาติอร่อยนะฮะหวานแล้วก็มันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีเลยฮะในจังหวัดสมุทรสงครามแม่กลองเนี่ยไม่มีแม้แต่เจ้าเดียวนะฮะ บางคนบอกหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีให้ดูครับ เนี่ยครับ หน้าตาของขนมจากนะฮะ หน้าตาของขนมจากเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย นะฮะเขาเอาใบจากมาห่อนะฮะใบจากมาห่อ อันนี้ผมไปได้มาจากปั๊มปตท. ก่อนจะเข้าตัว อำเภอปรานบุรีนะฮะเมื่อวานเลยไปปรานบุรีมานะฮะ เนี่ยเป็นปั๊มปตท.นะฮะปั๊มใหญ่นะฮะ มีขนมจาก สี่ชิ้น 4 ชิ้นเขาขาย20 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะฮะ ปั๊มปตท.นี่เป็นอะไรแหล่งรวมของกินที่หายากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานที่ได้ก็คือ ไอ้นี่ฮะ ผมว่าหลายคนไม่รู้จัก แต่หลายคนอาจจะรู้จักถ้าเป็นคนต่างจังหวัด มันเป็นขนมเขาเรียกขนมดอกจอกนะฮะถุงใหญ่มโหฬารอย่างเงี้ย เขาขาย30 บาท ถูกมากถูกมาก แต่ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยไอ้ดอกจอกเล็กๆเนี่ยเขาจะเรียงกันเขาขายบาทเดียวนะฮะสมัยผมเป็นเด็กนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ได้จากปั๊มปตท.ทางเข้าปรานบุรีได้มา2รายการนะครับ ก็คือขนมดอกจอกแล้วก็ขนมจาก พูดถึงขนมจากนะฮะ พูดถึงขนมจากนะครับ อร่อยจริงๆนะ อยู่ที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการครับ ชื่อร้านลิ้มดำรง ผมมั่นใจว่าทุกวันนี้ไม่มีละเพราะคนมันไม่กินขนมจาก ของดีๆเนี่ยไอ้ของพื้นเมืองเนี่ยปัจจุบันคนไม่สนใจ ก็สูญหายไป มีคำกล่าวว่าถ้าหากว่าไปจังหวัด ไปปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้กินขนมจากลิ้มดำรงนะ ถือว่ายังไม่ได้มาจังหวัดสมุทรปราการ เอาก็อย่างนั้นเลยนะครับ อร่อยจริงๆขนมจากลิ้มดำรงเนี่ย แต่ขนมจากนี่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าหาก คนที่รักกันมอบให้กันเนี่ย เราจะพัดพรากจากกัน เป็นความเชื่อ จริงๆแล้วมันทำมาจากใบจากนะฮะใบจาก คนเรามันก็ตีความไปนะครับ เราก็ขับรถผ่านเมื่อวานนี้สมุทรสงครามนะฮะขับรถก็ตีมาจังหวัดเพชรบุรีนะครับเข้าเขตเพชรบุรี ก่อนที่จะเข้าเพชรบุรีเนี่ยมันจะมีร้านขายข้าวแกงนะ ผมประเภทชอบกินของอร่อย แต่ต้องไม่แพงนะฮะ ผมแวะข้าวแกงก่อนจะถึงเขาย้อยเนี่ยเป็นข้าวแกงร้าน แม่ล้วนนะฮะร้านแม่ล้วนเป็นร้านเก่าแก่นะเป็น10 ปีมาแล้วร้านแม่ล้วนเนี่ย กับข้าวร้านแม่ล้วนไม่ว่าจะเป็นสภาวะอะไรก็ตามข้าวของจะแพงอะไรก็ตาม แม่ล้วนยังขายกับ2อย่าง50 บาท ก็คนเขารวยอะฮะเขาขายจนรวยนะครับ ฉะนั้นเขาไม่กระเทือนเขาได้กำไรน้อย ไม่ขาดทุนอยู่แล้ว ผมก็ไปสั่งข้าวแกงมากินนะฮะกับทีมงานก็มากิน2อย่างแต่ผมก็ล่อไป2จานตามสไตล์ของผม เป็นเรียกว่า คนกำลังกินกำลังนอนนะฮะนะก็สั่งมา2จาน แล้วก็ไปเจอที่ผมยอมรับว่าติดใจ นี่มากเลย มันเป็น กระเจี๊ยบหยีนะกระเจี๊ยบหยีนะฮะ กระเจี๊ยบหยีนี่ เขาขายกัน กระเจี๊ยบหยีเนี่ยเขาขายกัน15 บาทนะฮะ ห่อหนึ่งเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะกระเจี๊ยบหยีเนี่ย เขาผลิตที่เมืองกาญ วันนั้นผมซื้อมา ผมไปที่ร้านแม่ล้วนทีไรเจอกระเจี๊ยบหยี มันจะเหลือประมาณ10ห่อเนี่ยผมเหมาเข้าหมดเลย แล้วกะว่าถ้าเกิดมันหมดเนี่ย จะไปซื้อที่เมืองกาญนะฮะมันอร่อยจริงๆยอมรับว่าเป็นคนชอบกินของแบบนี้นะฮะของแบบนี้ กระเจี๊ยบหยีมะนาว บางทีก็มะม่วง ตากแห้งอะไรนะ ก็ตามสไตล์เด็กต่างจังหวัดนะครับ มันชอบกินอย่างนี้อยู่แล้ว ยอมรับเลยว่า บางทีเพื่อนๆมันก็หัวเราะเวลาเราซื้อของมาใช่ไหมฮะ ทำไงได้นะคนมันชอบ ขับรถออกจาก เขาย้อยก็ตรงไปอำเภอเมืองเพชรบุรีนะฮะเลยไปอีกนิดนึงเข้ามาในตัวเมืองฮะเข้าไปในตัวเมืองตั้ง GPS ไว้เป็นวัด ชื่อวัดสำมะโรง ผมแปลไม่ออกนะวัดสำมะโรงนี่ แปลว่าอะไร แต่ภายในวัดเนี่ยมีสิ่งที่ถือว่าโดดเด่น มีรูปเคารพองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทำมาจากไม้จันหอมครับ นะครับรูปเคารพท้าวเวสสุวรรณทำมาจากไม้จันหอม อายุ 400 ปี อายุ 400 ปีนะฮะท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ความสูง 32 เซนติเมตร จิ๋วเดียวฮะจิ๋วเดียวฟุตเดียวฟุตกว่า ค้นพบครั้งแรกนะตอนที่วัดสำมะโรงเนี่ยสร้างนะฮะ สร้างขึ้นมาแล้วก็มีการขุด บริเวณนั้นเป็นวัดเก่ามาก่อนแล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์ก็เจอองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับเป็นไม้จันหอม ความศักดิ์สิทธิ์นี่ จากคำยืนยันของหลายๆคนที่ไปกราบไหว้นะครับ ได้สิ่งที่ต้องการจริงๆก็ผมบอกแล้วไงว่าองค์ปู่เวสสุวรรณของผมเนี่ย เรียกเต็มปากเต็มคำเลยว่าของผมนะ ท่านเกิดมาเพื่อช่วยมนุษย์จริงๆมนุษย์เราเนี่ย ต้องการที่พึ่งยามเดือดร้อน 1. องค์ปู่เวสสุวรรณกราบไหว้ได้ 2. องค์ปู่พญาราหู โพธิสัตว์กราบไหว้ได้ องค์ปู่พญานาค กราบไหว้ ขอให้ช่วยให้พ้นทุกข์ได้องค์พ่อพิฆเนศขอให้ช่วยได้ ตอนที่พ้นทุกข์ไม่สบายใจนะครับไปกราบไหว้ท่านได้ มีเรื่องเล่ากันนะว่าสมัยก่อน องค์ปู่เวสสุวรรณเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะ เขาจะมีสลักนะฮะสลักที่อยู่ในตู้นะฮะ สลัก ตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะเปิดสลัก เพื่ออะไรครับ เพื่อให้องค์ปู่เวสสุวรรณองค์เล็กนะฮะ ตรวจตาบริเวณวัด อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยโจรผู้ร้ายชุกชุมมากนะฮะในการที่จะขโมยของมีค่าภายในวัดเนี่ย คนร้ายหลายคนนะฮะหวาดผวาเลยเมื่อเห็น ยักษ์ตัวใหญ่มหึมาเลยเดินรอบๆภายในบริเวณวัดสำมะโรง องค์ปู่เวสสุวรรณเนี่ยครับ พอตอนเช้า ท่านเจ้าอาวาสก็จะเอาสลักนะมาเสียบไว้ ตอนกลางคืนก็เปิดสลักให้องค์ปู่เวสสุวรรณ มาดูแลบริเวณวัด หลายคนนะครับไปกราบไหว้แม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสที่จะ ไปกราบไหว้องค์จริงแค่รูปถ่ายของท่านเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์ก็บังเกิดแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็มีรูปให้ดูนะฮะแล้วเมื่อเข้าไปในพระอุโบสถเนี่ยก็จะเจอพระประธานภายในวัดเป็นพระนาคปรก สวยงามครับสวยงามมากๆเลย ภายในวัดเนี่ยเราจะเห็นว่าภายในวัดจะมีศาลเจ้าพระ ก็คือศาลเจ้าที่อะไรเขาเรียกศาลเจ้าพระนะครับ วัดสำมะโรงนี่มีศาลเจ้าพระก็คือศาลเจ้าที่แล้วก็มีศาลพ่อปู่ สมิงนะฮะพ่อปู่สมิง พ่อปู่สมิงนี่ในอดีตเนี่ยเขาเล่ากันว่าเป็นชาวบ้านนะฮะที่มีวิชาอาคม คนเพชรบุรีเขาเล่นของนะฮะพ่อปู่สมิงนี่เป็นคนที่ถือว่าดูแลแล้วก็ช่วยเหลือทางวัดสำมะโรงมาเป็นยาวนาน ต่อมาท่านก็เสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตด้วยอาการโรคชรานะฮะไม่ใช่โรคชราฮะตามอายุขัยของท่าน พ่อปู่วิญญาณก็จะมาปกป้องคุ้มครองดูแลความสงบเรียบร้อยภายในวัด และยิ่งกว่านั้นก็มีศาลองค์ปู่พญานาคนะฮะเช่นเดียวกับหลายๆวัดนะฮะแล้วก็พ่อปู่ต้นโพ พ่อปู่ต้นโพนี่ภายในวัดนี่มีต้นโพขนาดใหญ่นะฮะแผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มเย็น บริเวณศาลพ่อปู่ต้นโพนะครับ แน่นอนครับมีคนไปกราบไหว้เอาเครื่อง เซ่นไหว้ไป ขอในเรื่องโชคลาภ เรื่องหน้าที่การงาน ก็ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ปรารถนาเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คนเราเนี่ยอยู่ในสายมูมีความเชื่อมีความศรัทธาขอให้ศรัทธาจริงๆนะครับแล้วเพื่อนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างนี่มันง่ายจริงๆมันอยู่ในมือเราจริงๆเพียงแต่เราเปิดใจรับเท่านั้นเองแต่หลายคนคิดว่าไม่กล้ารับสิ่งเหล่านี้ เมื่อวานที่ผมไปผมเห็นเด็กสาวหน้าตาดีๆหลายคนนะฮะวัยรุ่นเนี่ยแหละนะฮะเขาไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่เวสสุวรรณองค์เล็กนะฮะ แสดงว่าสายมูเนี่ยอายุเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้ว ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกราบไหว้ขอให้ท่านช่วยเราเนี่ยแล้วความเป็น มงคลมันจะเกิดขึ้น ปัจจุบันเราจะเห็นว่าโอ้โหสภาพอากาศเป็นไงฮะเมื่อวานซืนนี่ที่นครสวรรค์ใช่ไหมฮะโอ้โหลมพัดแบบ ศาลาล้มเด็กเสียชีวิตตั้ง6คน เขาก็ได้เกิดเป็นเทวดาน้อยนะฮะเป็นนางฟ้าตัวน้อย เป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆกับภัยธรรมชาติเนี่ยผมกลัวนะเวลาไปไหนเนี่ยผมกลัวจริงๆเพราะในชีวิตแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ว่าเจออะไร เราก็อยากให้คนเชื่อนะยิ่งผู้หญิงเนี่ยก็บอกสาบานให้ฟ้าผ่าสาบานให้ฟ้าผ่า สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีเหตุฟ้าผ่าแล้วก็สาบานไปเรื่อยไงผู้หญิงมันก็เชื่อ ปรากฏว่า ตอนหลังๆนี่ถอนคำสาบานให้วุ่นเลยบอกให้ไม่เอานะ แล้วอย่าไปสาบานนะเพื่อนๆนะอย่าไปสาบานอย่าพูดพล่อย กับ พวกนี้นะฮะไม่ได้นะครับถึงเวลาเนี่ย เขาเอาเราจริงๆนะ อย่างที่จังหวัดสุพรรณมีเจดีย์ยอดเหล็กเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดู สาบานพล่อยๆในการพิสูจน์ตัวเองบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ตายภายใน3 วัน 7 วันเนี่ย ไม่ต้อง3 วัน 7 วันนะขี่รถพ้นเจดีย์ยอดเหล็กไปก็ตายแล้วเพราะอะไรก็เพราะมันทำผิดมันผิดสัญญาจริงๆมันเป็นคนเลวจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าได้ไปลบหลู่เป็นอันขาดนะครับไม่นับถือไม่อะไรเฉยไว้เงียบไว้ แต่คนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตจะไม่ตกต่ำผมพูดแค่นี้ รวมทั้งวัตถุมงคลนะฮะที่ผมแนะนำหลายๆของอาจารย์คารวาสมีอยู่2ท่านคือของท่านอาจารย์ใหญ่ของเรานะครับคือท่านอาจารย์แขกมันตัสยามอีกเจ้าหนึ่งคืออาจารย์ต่อวันนี้อาจารย์ต่อท่านก็ไปไหนครับไปฮ่องกงนะฮะเมื่อวานเมื่อกี้นี่ก็ส่งรูปมา ว่าเจอกับสินแสเรียบร้อยแล้วเป็นสินแสที่มีชื่อเสียงของฮ่องกงนะครับ วัตถุมงคลของอาจารย์ต่อธาตุกายสิทธิ์เนี่ยสบายใจได้เลยว่ามีการปลุกเสกจริงๆและประเภทที่เรียกว่าพระไม่ถึงนะฮะประเภทพระบวชเพื่อกินข้าวหลอกชาวบ้านไปวันๆไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเนี่ยอาจารย์ต่อบอกเลยไม่เอาพูดเลยไม่เอานะครับของจริงเท่านั้นที่อยู่บ้านมนตราอันนี้ผมบอกผมถูกใจมากๆนะฮะ คนเราบางหลายคนไม่มีวิชาอะไรเลยตั้งตัวเองเป็นอาจารย์คฤหัสถ์ หลายคนเห็นแล้วทำแม่งเศร้าอ่ะวงการฆราวาสเนี่ย พวกสายมูเนี่ย พยายามเอา เคลียร์ออกไปให้พ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้การบูชาของ พวกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเงินเขามีค่านะครับเงินเขามีค่าเขามีทุกบาททุกสตางค์เขามีค่า บางคนเนี่ยโอ้โหหากินพิธีกรรมหลอกลวงเขาอ่ะ คนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาก็ขนเงินไปบางคนไปหยิบยืมเงินชาวบ้าน หยิบเงินเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเพื่อไปทำพิธีต่างๆเนี่ย แล้วสุดท้ายมันไม่ได้ผลน่ะ ต้องมานั่งใช้เงินที่ยืมเข้ามาอีกผมถือว่าเป็นอะไรที่น่าอายนะผมบอกเลยน่ารังเกียจคนพวกนี้ผมไม่คบนะฮะไม่คบ ทุกวันนี้พยายามจะตีสนิทบอกไม่ต้องเลยนะครับ คือคนเราเนี่ยมันบอกทุกวันนี้คบยากคบยาก เมื่อเช้านี้ดูข่าวนะ เป็นเด็กผู้หญิงลูกครึ่งนะหน้าตาดีนะ ไปรู้จักกับผู้ชายในแอปหาคู่นะฮะผู้ชายมันก็ท่าทางดีอะนะฮะเป็นเด็กวัยรุ่น มีหนุ่งมีหนวดอะไรนะฮะผู้หญิงชอบนะสเปคเนี้ยชอบ3 เดือนแรกดีมากเลย เดือนที่4เริ่มนะฮะ ซ้อม ใช้ความรุนแรง จนกระทั่ง ตบตีเนี่ยแล้วบ้านมาเลี้ยงหมาตัวเล็กๆเป็นหมาของน้องผู้หญิงเขาหมาเนี่ยเวลา ได้ยินเสียงเอะอะเนี่ยฉี่มันลาดนะอึลาดนะ ภาษานั้นก็คือขี้แตกเยี่ยวแตกเลยอ่ะ ไอ้ผู้ชายคนนี้บังคับฮะบังคับให้น้องผู้หญิงคนนี้กินขี้กินเยี่ยวหมา เห็นแล้วมันโศกเศร้าอ่ะ ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามอ่ะ แล้วเวลา <coughs> เวลาโมโหขึ้นมาเนี่ย หมาที่มันเลี้ยงน่ะ โหน่ารักมากเลย แม่งฆ่าหมาเอาน้ำยัดปากจนกระทั่งหมาขาดใจตายบีบคอ ฟาดกับผนังห้องอ่ะหมาตาย หมาแมวก็ตามนะที่เกิดมาในชาตินี้นะครับ เขาเกิดเป็นชาติสุดท้ายแล้ว จากนั้นเขาจะเกิดเป็นมนุษย์ ผมเห็นแล้วไอ้คนแบบนี้นะ แม่งเหมือนนรกส่งมาหนีนรกมาเกิดอ่ะ แล้วน้องผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากฮะน่าสงสารจริงๆโอ้โหเนื้อตัวนี่มีแต่บาดแผล อะไรมัน ทำให้ผู้หญิงคนนี้ไปรู้จักกับไอ้ผู้ชายคนนี้ คิดสิครับเจ้ากรรมนายเวรยังไง เจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมที่ทำกันมาเมื่อชาติที่แล้วอ่ะ มันทำให้มาเจอกันแล้วมาชดใช้หนี้เวรกรรมซึ่งกันและกัน สุดท้ายเป็นไงครับจบลงด้วยความเจ็บปวดจบลงด้วยความเศร้า ผมไปเมื่อวานเนี่ยบอกตรงว่าน้องๆมันก็หวังว่าจะได้กินโอ้โหอาหารทะเลอะไร ผมบอกว่าผมมาเข้าวัดมาเที่ยววัดสไตล์ของผมก็แบบเนี้ย ก็พาน้องไปกินข้าวแกงนะเป็นกินข้าวแกงอะไรตามปั๊มน้ำมันมันก็บอกพี่อร่อยนะยอมรับข้าวแกงเขาพัฒนาจริงๆปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เมื่อวานก็ได้ไอ้นี่ฮะได้ อะไรนะ กระเจี๊ยบหยีอร่อยนะฮะแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้นี่ ไอ้นี่ ครับเมื่อวานได้ไอ้นี่มาด้วยนะฮะ เป็นร้านกอไผ่นะฮะกอไผ่นี่ขายอยู่ในปั๊มของ ลุงเท่งนะฮะลุงเท่งปตท.บริเวณบายพาสนะฮะบายพาสที่จะไป หัวหินอะไรพวกนี้ฮะบริเวณเนี้ยไม่ใช่หัวหินสิ อุทยานนางพันธุรัตน์นะฮะ เป็นปั๊มของลุงเท่งอ่ะรู้กันนะมีกะละแมใหญ่ๆนะฮะเนี่ยกะละแมบางทีก็มีใส่ไอ้ดอกอะไรอัญชันอะไรนะฮะ เนี่ยถูกๆนะฮะ3 ห่อ 100นะฮะ เด็กๆมันก็กินกันโอ้พี่ อร่อยว่ะบอกก็อร่อยดินะฮะเนี่ยได้กินกะละแม ได้กินขนมดอกจอกนะฮะ ได้กินไอ้นี่ฮะขนมจากนะฮะเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ซื้อมาเยอะเลยนะฮะก็ซื้อมาจากแจกคนแถวๆนี้นะครับ ก็ยังไงก็ตามเราคิดว่าเรามีความสุขตรงจุดนี้เราไม่ต้องการใช้ชีวิตหรูหราเราไม่ต้องการอวดโปรไฟล์ว่าเราไปนั่งในโรงแรมหรูๆนั่งเรือเรืออะไรนะไอเรือ ออกทะเลนะฮะผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะไม่ได้สนใจด้วยไม่คิดจะจำด้วยนะฮะ ก็เนี่ยฮะบางคนเนี่ยผมเห็นมีบางคนลงในเฟซทำตัวหรูนะขับรถหรู กินอาหารดีโอ้โหประเภท สุดท้ายลูกเขาไปใช้ทั้งนั้นในการลง Facebook นะฮะแล้วก็มาหลอกให้เขาลงทุนอะไรนะครับ ผมบอกเลยว่าเวรกรรมมีจริงนะครับ ผมไม่เชื่ออะไรเลยนะฮะที่แบบเพศที่หรูผิดมนุษย์ รู้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะมีผัวรวยๆไปแล้วนะครับไม่ใช่มานั่งทักทายขอผมเป็นเพื่อนหรอกนะครับเพราะผมแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะฮะเป็นสายบุญนะฮะสายบุญบวกสายมูนะฮะ เข้ามาประเภทกวนๆมากๆผมด่านะบอกตรงผมไม่ชอบผมใช้คำนี้เลยผมไม่ใช่คนเรียบร้อยอะไรนะฮะ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงนะฮะแต่ถ้าผมให้ใจใครที่ผมให้เกินร้อยนะครับ แต่ไม่ใช่พวกคุณแน่นะฮะเพราะว่าผมดูแล้วพวกคุณไม่จริงใจกับคนนะ ถ้าคุณจริงใจกับผมเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย ผมนี่เป็นคนที่โอเคเลยนะครับ ไม่โง่ครับไม่โง่นะฮะ ถ้าโง่เป็นเจ้าของหนังสือที่มียอดขายสูงที่สุดไม่ได้หรอกครับนะฮะแล้วหนังสือผมมีขายในประเทศเพื่อนบ้านด้วยยอดพิมพ์สูงที่สุด โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองนะสุขภาพระยะนี้ฝนฟ้ามันเริ่มคะนองแล้วนะครับแล้วก็วันที่26วันมะรืนนี้มีภาพสวยๆแน่นอนนะครับเป็นวิธีจุดตะเกียงองค์ถามกงเยี่ยนะฮะเป็นเทพที่ถือว่า ให้แบบไร้เหตุผลให้แบบที่เรียกว่าในเมื่อจะให้สักอย่างใครก็ขัดขวางไม่ได้ หลายคนบอกอาจารย์เป่าเขาท่านบอกไว้แล้วว่าไม่เอาแล้วปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วก็ผมเตือนหลายทีแล้วว่าอาจารย์เป่ายืนยันแล้วว่าปิดก็คือปิดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มีอีกทีหนึ่งวันที่25เดือนหน้ามิถุนายนฮะเป็นพิธีเขาเรียกว่า เป็นจุดเทียนนะฮะจุดเทียนแก้วนาคราชนะเป็นจุดเทียนแก้วนาคราชเราไปจุดกันที่นู่นเลยครับ ตำบลหนองแค อำเภอพานทองจังหวัด ชลบุรีนะฮะนึกไม่ออก <laughs> ต้องคิดนิดนึงเอ๊ะ พานทองอยู่ที่ไหนวะอยู่ชลบุรีอ่ะสรุปสั้นๆก็คือว่าตำบลหนองแค อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับวันที่25มิถุนายนนะฮะมีพิธีจุดตะเกียงจุดเทียนนะจุดเทียนแก้วนาคราชนะครับเป็นพิธีที่ท่านอาจารย์ใหญ่บอกแล้วว่าอยากให้ทุกคนมาทำพิธีนี้เพราะว่าตรงหน้าเบื้องหน้าเราทำกันพิธีที่หน้าองค์หลวงพ่อทวดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับ อาจารย์ใหญ่ของผมไม่เคยทำให้ลูกศิษย์ผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแล้ววัตถุมงคลเครื่องรางของขลังพิธีกรรมของท่านเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าชาวบ้านธรรมดาได้เอื้อมถึง และลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ใหญ่ของเราเนี่ยบางคนเป็นนักธุรกิจนะครับมีเงินเป็น10 ล้าน เพราะฉะนั้นคนระดับ10 ล้านเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช่ของจริงเขาไม่มาเป็นลูกศิษย์หรอก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะขอรบกวนเพียงเท่านี้นะครับกับคลิปนี้อาจจะขลุกขลักก็ได้เพราะว่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่เองนะฮะ ยอมรับว่าเมื่อวานนี้ง่วงมากๆในการขับรถ แต่ก็ดีครับขับรถ ก็ไม่ติดนะฮะแต่ขากลับนี่หลงเพราะว่าขับมาทางสาย2ที่จะแยกเข้าทางบางแคบ้านผมมันมีทางแยกที่ซ้ายมือน่ะซ้ายสุดเลยอ่ะไป นู่นครับสมุทรปราการนะฮะ พระสมุทรเจดีย์ เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนฮะ ไปหลงที่พระสมุทรเจดีย์เกือบชั่วโมงอ่ะ จึงกลับมานอนที่บ้านได้ โอ้ชีวิตนะคนเรานะ เพลียครับเมื่อวานได้ยอมรับว่าเพลียจริงๆแต่ก็สนุกได้ทำบุญได้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เล็กที่สุดทำจากไม้จันหอมอายุ 400 ปีนะฮะ อธิษฐานจิตขอให้ท่านเนี่ยเมตตาแฟนๆของ ชาติเจ้าพระยา หนังสือแม่นาค แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์แขก ให้พบความเป็นสิริมงคลเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับ องค์ปู่นี่สามารถขอพรให้กันและกันได้นะครับ เป็นมหาเทพ1 ใน 3ที่ผมอยากให้กราบไหว้กันนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ